สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่แปดเดือน เอ่อเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมนะครับในส่วนของดอกลำโพงมือหนึ่งนะครับดอกยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของค่าย พี อาร์ Audio นะครับสำหรับตัวนี้ นั่นก็คืออดอก พี อาร์ นะครับสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับเป็นดอกแม่เหล็กสี่สิบมิลนะครับตัวนี้แม่เหล็กสี่สิบมิลนะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการ ดอกมือหนึ่งนะครับดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ มีในสต็อกนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ต้องการนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับเป็นแม่เหล็กสองชั้นนะครับสำหรับตัวนี้แม่เหล็กสองชั้นนะครับนี่ตัวอย่างนะครับผมเป็นกีบตูดกีบนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับดอกละ สามพันห้าร้อย บาท นะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการนะครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับสำหรับกำลังวัตต์นะครับของเจ้าตัว พี อาร์ นะครับสำหรับตัวนี้รุ่นนี้ก็จะมีอยู่สองรุ่นนะครับมีแม่เหล็ก สามสิบมิลนะครับแล้วก็สี่สิบมิลนะครับตัวนี้ผมเอาตัวสี่สิบมิลมารีวิวให้พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกัน นะครับ มีจำหน่ายจะมีรุ่นนี้นะครับนี่เข้ามารุ่นเดียวนะครับเป็นตัว สี่สิบมิลนะครับตัวนี้แม่เหล็ก เป็นตูดกีบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแม่เหล็กสองชั้นนะครับสำหรับตัว โครงสีเหลืองนะครับดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับฝากพี่ๆสมาชิกนะครับไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังขาดหายนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับก็เอาแวะเข้ามาชมเลือกชมได้นะครับดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่เข้าไปรับชมนะครับในส่วนของช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอีกแบรนด์หนึ่งนะครับอบอ้อมนะครับในรุ่นของทัมนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับมีจำหน่ายเหมือนกันนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับตัวนี้ดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการดอกมือหนึ่งนะครับงบลากหญ้านะครับสำหรับตัวนี้ดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับโครงหล่อเช่นกันนะครับในส่วนของทัมนะครับในส่วนของแบรนด์อบอ้อมนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ สินค้าคุณภาพอีกแบรนด์หนึ่งนะครับสำหรับอบอ้อมนะครับเป็นรุ่นทัม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับโครงหล่อนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของดอกสิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วโครงสีเหลืองนะครับสำหรับตัวนี้อ่า หกร้อย วัตต์นะครับเป็นโครงปั๊มนะครับของแบรนด์ พี อาร์ ทางร้านก็มีจำหน่ายนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาดอก สิบสอง นิ้วนะครับดอกละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับตัว พี อาร์ Audio โครงสีเหลืองนะครับตัวนี้นะครับหกร้อย วัตต์เช่นกันนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ็น พี อี นะครับดอก สิบสอง นิ้วเช่นกันนะครับ เอ็น พี อี จะมีอยู่สองรุ่นนะครับเป็นรุ่นเจ้าตัว หนึ่งสอง เอฟ ศูนย์ ห้า นะครับตัวนี้ เอ็ม เค Mark ทู นะครับ เอ็ม เค สอง นะครับตัวนี้สามร้อยวัตต์นะครับโครงปั๊มตัวนี้ราคาอยู่ที่ดอกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับตัวโครงปั๊มนะครับแล้วก็จะเป็นตัวสี่ร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว เอ็น พี อี นะครับโครงหล่อนะครับสำหรับตัวนี้สี่ร้อยวัตต์จะเป็นโครงหล่อนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของโครงปั๊มนะครับดอกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับแล้วก็จะเป็นดอกยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ S A เอส อาร์ นะครับตัวนี้ เอส อาร์ Standard นะครับสำหรับตัวดอกโครงหล่อนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับต่อดอกครับสำหรับตัว S เจ้าตัว เอส เอ นะครับตัวนี้ ให้ชมในส่วนของดอกนะครับ ดอกจะคล้ายๆ บี เอ็ม นะครับตัวนี้นะครับ เผื่อท่านไหนที่ต้องการนะครับเป็นดอกยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ เอส เอ นะครับดอกละ หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับโซนดอกลำโพงมือหนึ่งนะครับทางร้านก็มีจำหน่ายนะครับ ต้อนรับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับขาดเหลือตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ถังขาวนะครับตัวนี้ถังเก็บสายไฟนะครับตัวนี้เก็บอุปกรณ์ต่างๆให้เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งของเรานะครับก็สนใจเข้ามาแล้วนะครับหลังจากห่างหายไปหลายเดือนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถังขาวเป็นถังมือหนึ่งนะครับตัวนี้ ถังละ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับตัวถัง เก็บอุปกรณ์สัญญาณต่างๆนะครับสายไฟนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับแข็งแรงนะครับพร้อมฝาให้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไมลอยนะครับชุดไมลอยก็จะมีในส่วนของไมโครเทคนะครับไมโครเทคก็จะมีอยู่ สี่รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่นตองตองสามนะครับผมตองสามตัวนี้ราคาเบาๆนะครับราคาเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตองสามนะครับถัดมาจะเป็นในส่วนของตองห้านะครับตัวนี้ตองห้า สามพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้จะปรับ ความถี่ได้นะครับปรับสัญญาณได้นะครับจูนขึ้นได้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตองเก้านะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นตัวตองหนึ่งนะครับตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทตัวนี้จะปรับ อี คิว ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หน้าจอก็จะ แตกต่างไปนะครับตาม รุ่นตามซีรีส์นะครับตัวนี้ฝากพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังขาดหายตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น แหลมจรวดนะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของฮอนนะครับผมของกิฟนะครับของกิฟของ เอ็น พี อี นะครับ K-Power นะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับสายรัดนะครับจะมีอยู่สองขนาดนะครับสำหรับสายสายรัดนะครับตัวนี้ แปดเมตรสิบเมตรนะครับตาม การใช้งานของท่านนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับในส่วนของ ขาไม้นะครับขาตั้งมอนิเตอร์ก็ยังพอมีอยู่นะครับผม โซน cross นะครับ cross สองทางสามทางนะครับ power mix นะครับก็จะเป็นในส่วนของตู้มอนิเตอร์นะครับตู้ พี เอส สิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับเริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อตัวนะครับพร้อมดอกนะครับของค่ายโปรยูโรเทคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโซนมือหนึ่งนะครับผมมันไม่จะเป็นไมค์สายนะครับเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาทนะครับของค่าย เอ็น พี อี นะครับถึงแปดร้อยห้าสิบบาทครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจนะครับโซนมือสองนะครับจะเป็นในส่วนของปากห้อนนะครับเริ่มต้นที่ปากละ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมตูดนะครับอยู่ในช่วงเทศกาลหาเสียงนะครับช่วงช่วงนี้นะครับเข้าเทศกาลสงกรานต์นะครับช่วงหาเสียงเลือกตั้งนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับขาดเหลือตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ step down นะครับหกสิบแอมป์นะครับยังพอมีอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นสินค้าอื่นๆนะครับที่ยังไม่ลงโหลดลงมานะครับรอพนักงานนะครับสำหรับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับสินค้าไม้ไฟนะครับช่วง สายๆนะครับอัปเดตสินค้าอีกทีนะครับในส่วนของสินค้าที่กำลังมาใหม่นะครับอยู่บนรถนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ